รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เลยนะครับแล้วปกติคือเขาก็เปิดตอนเย็นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะได้ค่ะ เขาเปิดตั้งแต่ช่วงบ่ายส่วนมากเขาเรียกตลาดยามบ่ายอะค่ะอีกชื่อหนึ่ง
อ๋อนี่คือตลาดยามบ่ายอีกชื่อนึงก็มีทั้งของสดเยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเยอะแยะเลย
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนนะครับวันนี้พิเศษหน่อยลงตลาดกันเลยนะครับพี่เอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาอำเภอฉวางนะครับแล้วก็เป็นพยาบาลด้วย
ค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ห้องผ่าตัดค่ะ
ครับก็คือต้องทำงานทางด้านของพยาบาลด้วยนะครับอยู่ในห้องผ่าตัดแล้วงานทางด้านของมูลนิธิครับทำอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลแล้วก็เป็นผู้ช่วยของเลขาคือผอค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนมากก็เนี่ยมีการประสานงานในการที่เกี่ยวกับเรื่องการบริจาคทั้งหลายว่าเขาบริจาคมาเราก็ช่วยในการทำรูปถ่ายเขียนใบเสร็จ
ครับ
เกี่ยวกับติดชื่ออะไรคือทุกอย่างอะค่ะที่เกี่ยวกับ
ครับ
อำนวยความสะดวกของผู้บริจาค
ครับเดี๋ยวทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อนนะครับคือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางนะครับก็คือโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอฉวางก็เป็นสาขา
สาขา ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสาขาก็มูลนิธินี้จะคอยมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องครับ
ค่ะ support เป็นหน่วยงานเอกชนนะคะ
ครับ
ที่มาช่วย support เหมือนพี่เป็นคนกลางประสานระหว่างเอกชนกับโรงพยาบาล
ครับ
ให้ ทั้งสองฝ่ายนี้ได้รับความสะดวกยิ่งขึ้นในการทำงานเป็นคนกลาง
ครับในการ ครับแล้วเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ประชาชนช่วยเหลือโรงพยาบาลเยอะมากเลยค่ะทำให้เราได้ทำงานได้สะดวกขึ้น
ครับ
มากเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าถ้าเราไม่มีปัจจัยการทำงานก็ลำบากหน่อย นะคะตรงนี้เวลาเขามาช่วย ทำให้โรงพยาบาลได้รับความ สะดวก อะไรต่างๆก็ง่ายขึ้น
เหมือนทำงานบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับไอ้สิ่งไหนที่อาจจะต้องเคยเป็นระบบก็คือทำงานตามระบบแหละงบประมาณต่างๆนะครับแต่ว่าพอมีทางมูลนิธิเนี่ยเข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
support เข้ามาช่วยดูแลด้วยเนี่ย
ค่ะ
งานบางสิ่งบางอย่างอ่ะก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับแล้วเวลาเราจะทำความใกล้ชิดกับประชาชนเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
มันก็เกิดจากที่ว่าส่วนมากเริ่มแรกเลยอะค่ะก็เหมือนกับว่าเวลามีคนมาให้สักคนหนึ่ง
ครับ
เวลาเราดูแลช่วยเหลือคือผูกพันกันนะคะคล้ายๆเหมือนกับการขายตรงอะค่ะ
อืม
มันมากันเป็นทอด
ครับ
ยาวเลยแต่เราก็ต้อง เราต้องเป็นคนติดต่อสื่อสารคือทั้งสองทางอะ
ครับ ก็คือหมายถึงว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางแล้วก็มีมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาอำเภอฉวางแห่งนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกันแบบว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปรับใช้บริการนะครับกับทางโรงพยาบาลครับก็เลยเกิดจิตสัมพันธ์กันนะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกันในยามที่ประชาชนบอกว่าอุ๊ยเราพอมีเงินเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างก็นำมาบริจาคกับทางมูลนิธิแล้วมูลนิธินั้นก็นำไปจัดสรรนะครับนำไป
ใช่ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
support นำไปช่วยเหลือกับทางโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับแบบนี้
ค่ะ
นะครับแล้วอย่างพี่น้องในอำเภอฉวางแห่งนี้ครับเขาไว้ใจนะครับแล้วเขามีความสุขกับการรับบริการจากทางโรงพยาบาลยังไงบ้างครับ
ก็ที่ผ่านมานี่เขา ก็โรงพยาบาลก็มีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนนะคะ
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าเราบอกเราขาดแคลนสมมุติว่าเขาทราบว่าเราขาดแคลนเหมือนกับว่าตึกที่ผ่านมาตึกสีเขียวเรายังเปิดไม่ได้เราจะเปิดไม่ได้เราก็
ครับ
แค่บอกว่าเราขาดแคลนอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็กระจายข่าวไปชุมชนก็ออกมาช่วยเหลือเยอะแยะมากเลยค่ะ
แบบนี้แล้วก็เหมือนกับแบบว่าเราก็ได้พูดคุยกันแต่ว่าความสัมพันธ์ที่ดีก็ทำให้เขานั้น
ใช่ค่ะสำคัญมากๆสำคัญมากๆตรงนี้นะคะ
ไว้ใจมีเท่าไหร่ก็คือแบบว่าบริจาคเลย ครับ แล้วการบริจาคเนี่ยผมอยากรู้จังเลยครับว่าที่เนี่ยเขาบริจาคกันแบบเป็นล้านๆไหมหรือว่าเล็กๆน้อยๆเขาก็ช่วยกันเลย
มีส่วนมากถ้าเราต้องการเรามีความประสงค์ว่าเราอยากทำอะไรเวลาเราบอกไป
ครับ
เขาจะเข้ามา support เองอะค่ะช่วย
ก็คือเล็กๆน้อยๆเท่าไหร่เขาก็ช่วย
ใช่ค่ะก็
ครับ
จากก้อนเล็กๆก็เป็นใหญ่เองค่ะ
ครับแล้วที่พาผมมาในตลาดไม่ใช่พามาซื้อของเดียวครับคุณผู้ชมแต่ว่าพี่เอบอกว่าที่เนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำบุญแล้วก็อยากจะบริจาคให้กับทางมูลนิธิบริจาคประจำเลยไหมครับท่านเนี่ยครับ
ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะที่จะพาไปนะคะปกติแล้วที่เราเดินผ่านมาค่ะปกติถ้าเรามีงานมีอะไรไปช่วยกันเล็กๆน้อยๆช่วยกันหมดเลยค่ะไม่ใช่เฉพาะแต่ว่าที่ว่าอยากเสนอพี่เขาก็คือว่าเขาให้คือเก็บให้วันละ20
ครับ
บาท
โอ้โหน่ารักจัง
ให้โรงพยาบาล
ครับน่ารักจังเลย
แล้วก็เก็บรวบรวมกันเชิญค่ะ
เชิญเลยครับคุณลุงครับ เก็บรวบรวมมาแล้วก็
รวบรวมมาแล้วก็เป็นได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วเขาเอานำมาให้อ่ะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกประทับใจมากแต่คนอื่นก็ให้นะคะที่ผ่านมาที่เดินมาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห นี่นะครับที่ผ่านมาเลยน่ารักมากเลยครับคุณผู้ชมครับที่นี่เขาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเวลาทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางมีอะไรก็จะไปร่วมกิจกรรมการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ความน่าสนใจเนี่ยที่อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นครับบางคนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะบริจาคนะครับต้องมีเงินเยอะๆครับถึงจะบริจาคไปให้กับทางโรงพยาบาลได้แต่ว่าในวันนี้เรามีตัวอย่างนะครับของพ่อค้าแม่ค้ารายเล็กๆนะครับเก็บสะสมวันละ10-20
มีให้มา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
บาทครับแล้วก็นำไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาล นะครับเดี๋ยวให้พี่เอพาไปดูเลยครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับไปกันเลยครับ
อ๋อค่ะเชิญค่ะ มาถึงแล้วค่ะร้านป้าสาวขนมหวาน
สวัสดีครับป้าสาวขนมหวาน
สวัสดีค่ะ
นะครับขนมหวานจริงๆใช่ไหมครับ มีอะไรขายบ้างครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ
จำพวกน้ำหม้อแกงรวมมิตร
อ๋อ ครับ
หม้อแกงรวมมิตร
นี่นะ โอ้ อันนี้ของแปลกขนมมันขนมพื้นถิ่น
อร่อยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ไทยขนมไทย
ป้าสาว ใช่ไหมครับป้าสาวเนาะอันนี้ป้าสาวนะครับป้า
ป้าสาวกับลุงปีชา
ครับป้าสาวกับลุงปรีชาผมจริงยังสาวอยู่เลยเรียกพี่สาวเลย <laughs> นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับเห็นบอกว่ามีการเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยเราก็บริจาคให้กับทางมูลนิธิครับ
คืออันนี้ผมทำมานานแล้วนะฮะคือ ทุกครั้งที่ผมสวดมนต์ไหว้พระกลางคืนทุกผมจะทำทุกคืนตั้งแต่ปี56คือผมทำมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละแต่ว่าพอปี56นี่ผมเริ่ม
ครับ
ไปอ่านเจอในหนังสือธรรมะครับว่า คือถ้าเรา อยากจะทำบุญที่บ้านก็ได้โดยการ สะสมเงินไว้ทีละเล็กทีละน้อยไว้ทำบุญไม่จำเป็นต้องไปวัดบ่อยๆ
ครับ
ครับ ผมก็เลยพอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จผมก็จะ จัดไว้20 บาท ใส่ไว้ในกระป๋อง
ครับ
คือหมายถึงเงินนี้ผมจะไม่ใช้
จะไว้ทำบุญ
ครับคืออุทิศให้เป็นทำบุญไปเลยแล้วผมก็จะกรวดน้ำเลย
ครับ
<coughs> ผมถือว่าเงิน20 บาทที่ผมใส่ไว้เนี่ยไม่ใช่เงินของผมแล้ว
ครับแล้วเป็นมาตอนแรกเนี่ยจากการเริ่มต้นว่าเราจะเอาเงินไปทำที่วัดนะครับหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วแล้วยังไงครับถึงได้ว่ามีความรู้สึกว่าเราอยากจะนำไปบริจาคให้กับทางมูลนิธินะครับ
ครับ ก็คือแต่ก่อนนี่ผมคือตัวผมเองนี่ไม่เคยเจ็บไข้เลยนะผมไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลย
อืม ครับ
ถึงผมไม่เคยเห็นชีวิตในโรงพยาบาลแต่พอแฟนไม่สบาย ก็ผมต้องไปรับไปส่งใช่ไหมฮะแล้วมีโอกาสได้นั่งดูเห็น
ครับ
คนเจ็บคนไข้คนอะไรเห็น ผมก็นึกว่านี่นะถ้าเรามีโอกาส ได้มีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็ดูแลคนไข้ดีนะคนมีตังค์ไม่มีตังค์เขาไม่เลือกเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ
มันเหมือนกับเรา อย่างเราเขา เข้าออกได้ตลอด24 ชั่วโมง
ครับ
เดินไปได้ทุกสถานที่ ที่นั่งที่นอนก็สะอาดห้องน้ำก็สะอาดแต่ว่าผมไม่กล้าบริจาคเพราะไปเห็นที่ป้าย เขียนว่าคนนั้นเท่านั้นหมื่นคนนี้เท่านี้หมื่น
<laughs> เขาบริจาคกันเยอะๆแพงๆเราก็คิดว่าเงินน้อยๆอ๋อคงจะไม่รับครับ
ผมว่า ก็คิดว่าเขาคงจะไม่รับ ครับคือ คงจะเป็นแบบมันเล็กน้อยเกินไปอะ
ครับ
ถึงผมแค่วันละ20 บาท
แต่ไม่เป็นไรหรอกเขาก็เรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อยเวลาทำบุญเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราตั้งใจทำนะครับจะน้อยจะมากเนี่ยแต่ก็มีประโยชน์นะครับอย่างวันนี้ที่นำไปบริจาคมูลนิธินะครับก็สร้างอะไรได้เยอะมากมายเลยครับ
เดือนก็แค่ 600 ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับพี่สาวครับแล้วเป็นอะไรครับเจ็บป่วย
เป็นโรคหัวใจ
เป็นโรคหัวใจ
หัวใจเต้นผิดจังหวะครับ
ครับแล้วตอนที่เราไปรักษาเนี่ยเราได้เห็นคนป่วยคนอื่นเขาเป็นไงบ้างครับ
เขาก็ แรงกว่าเราอ่ะ
อืม
เราไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
เรารักษาตัวเองด้วย
ครับรักษาตัวเองด้วยแล้วพอคุณลุงเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลเนี่ยครับ
ก็สนับสนุนค่ะ
สนับสนุนเลย
ก็ตอนนี้เก็บเองด้วย
เก็บกันคนละ 20 บาททุกคนเลยค่ะ
เก็ บกันคน คนกระป๋องเลย
เขาเก็บมากกว่าเขาเก็บมากกว่าเพราะเขาจัดการเรื่องการเงินเขามีมากกว่าผม
ครับ ครับอย่างวันนี้เนี่ยครับพี่สาวพอเราเนี่ยต้องมาเจ็บป่วยเองแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าการไปโรงพยาบาลน่ะก็คือสิ่งที่เราพอมีเนาะเพราะเราค้าขายแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่มีคนที่เขายากจนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเขาก็จะได้โอกาสแบบนี้อยากให้พูดสักนิดนึงครับ
ลำบากกว่าเรา อยากให้เขา ทำแบบนี้
ครับให้เป็นผู้ให้ครับ
ให้เป็นผู้ให้เราก็
ครับ คือเรานอกจากเราเป็นผู้รับ
สบายใจด้วยนะ
ครับเราเป็นผู้ให้บ้างมันก็ดี
ก็อาจโรคใดของเรามันจะดีขึ้นอ่ะ
ครับมันก็มีความสุขครับการที่เราได้ให้
ครับ
มันอย่างที่ผมบอกทุกทีว่าที่มีพอบริจาคแล้วมีการโพสต์ลงในเฟซใช่ไหมฮะ ผมก็ คือให้ผมจะเชิญชวนชาวบ้านทั่วๆไปผมว่ามันก็บังอาจเกินไปแต่เพียงผมก็บอกว่าในความรู้สึกของผมที่ทุกครั้งที่บริจาคเนี่ย
ครับ
ผมไม่ต้องการได้หน้าได้ตาในเฟซแต่ทุกครั้งที่ผมบริจาคเนี่ยผมจะไม่เกิดความผิดคือทางเจ้าหน้าที่ท่านมารับใช่ไหมฮะมารับแล้วไปนับไปอะไร เหมือนกับว่าไม่รังเกียจไอ้ผมยังว่าแบงค์20นี่ทำให้เขายุ่งยากกระเป๋า
ดีใจมาก
ต้องไปนับครับ
ดีใจมาก
ดีใจมากเลย
ถึงก็ ไปนับไปอะไรแล้วก็รู้สึกว่ายินดีฮะท่าน
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่รู้สึกว่ามีความยินดีที่ผมได้มีส่วนร่วมผมก็ปลื้มครับ
ครับ
ผมก็โพสต์ว่าไอ้ความปิติอย่างเงี้ยผมว่า คือผมก็อธิบายไม่ถูกใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ก็ลองบริจาคดู
ครับ
ครับแล้วก็จะ
ก็เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับที่เรานั้นเคยได้รับจากทางโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าณวันนี้เนี่ยพอมีเล็กผสมน้อยบ้างเราก็สะสมไว้แล้วก็นำไปส่งต่อให้กับทางมูลนิธินะครับไปสร้างประโยชน์ให้กับทางโรงพยาบาลด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ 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 ครับครับ
นะวันนี้มาเยี่ยมเราขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับครับ
ครับ ก็นี่บริจาคเพิ่มเลย
โอ้โห
เตรียมไว้พอดีเลยี
เตร ยมไว้บริจาคด้วย
ก็
เดี๋ยวฉีกซองหน่อยได้ผมอยากดูจังเลยข้างในเป็นแบงค์อะไรครับ
<laughs>
นี่
ขอโชว์หน่อยนะคะ
ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแหละครับที่เราเองนั้นหากมีสิ่งที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าส่วนเกินของชีวิตนี่ครับสามารถอุทิศกับสังคมได้นะครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมก็สามารถสร้างประโยชน์นะครับให้กับสังคมได้อีกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับเราทำบุญด้วยจิตใจจริงๆ
วันนี้รวบรวมแล้วได้ 5,000 อ่ะ
5,000 เลยนะครับโอ้โหขอบคุณมากครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูกันที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางกันต่อเลยนะครับว่าจากตึกจากอาคารเนี่ยแหละครับที่เคยปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยได้มีการเติมเต็มครับในส่วนของพี่น้องประชาชนในส่วนของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาฉวางนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านผู้อำนวยการกันต่อเลยครับ
การปฏิบัติงานที่ทุกคนไม่เคยท้อ เราดูแลคุณด้วยหัวใจ ไม่ว่าทุกพื้นที่จะลำบากเพียงใด เราพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือ เราพร้อมที่จะเข้าไปให้บริการ เราพร้อมที่จะมอบความสุขคืนให้ประชาชน ทุกหน้าที่คืองานของเรา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลของทุกๆคน
คุณหมอสวัสดีครับนี่ครับครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางนะครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณอาร์ต ครับ
ได้เคยเจอกันก่อนหน้านี้แต่ว่าคราวนี้ยังไม่ได้ใช้ <laughs> ตอนนี้ใช้แล้วนะครับอันนี้ใช้มาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วแต่ว่าเสร็จก่อนหน้านั้นหลายปีอยู่
อ๋อใช่ครับใช่
ครับผมเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับตอนนี้
ก็เป็นส่วนขาดที่ต้องรอเวลาค่อยๆเติมเอาครับ
ที่ต้องรอเวลาค่อยๆเติมกันแต่ตอนนี้ถือว่าเปิดเต็มที่หรือยังครับ
ใช่ครับเราใช้บริการเต็มที่แล้วครับประมาณเกือบ
ครับ
95% ละ
95% แล้วส่วนหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นต่อการให้บริการนี้ก็คือความศรัทธานะครับความสัมพันธ์ที่ดีกันนะครับของคนในชุมชนด้วยก็ร่วมกันนะครับที่จะบริจาคเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับผมถามหลักเลยครับว่าหลักในการบริหารจัดการของโรงพยาบาลมีอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ก็ในแง่ของการบริการที่จะต้องมีค่า ต้นทุนหรือว่าค่าในการจัดหาเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็ได้จากเงินงบประมาณของ
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับแล้วก็มีส่วนเสริมที่ทำให้เราทำงานได้คล่องแล้วก็เร็วขึ้นลดระยะเวลารอจากหลายๆปี
ครับ ครับ
มาทำให้เสร็จภายในปีเดียวก็เป็นส่วนเงินจากการบริจาคของคนในชุมชนครับ
ครับแล้วพอเวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยการที่จะเป็นโรงพยาบาลสักหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ยครับเราจะต้องมีความพร้อมในเรื่องอะไรบ้างครับ
ที่แน่นอนก็คือเรื่องของสถานที่
ครับ
บุคลากรและก็เงินงบประมาณครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับอย่างถ้าเกิดผมมองไปถึงเรื่องของการให้บริการประชาชนการรักษานะครับหรือว่าการแนะนำต่างๆที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะเข้ามาใช้บริการของโรงพยาบาลนะครับตรงนี้เนี่ยในปัจจัยต่างๆเนี่ยที่จะต้องบริการให้กับเขาเนี่ยมีเยอะไหมครับ
ใช่ครับ ก็ส่วนที่ต้องใช้จ่ายเป็นประจำแน่นอนก็คือส่วนของค่ายา
ครับ
ค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับและยังมีส่วนของเครื่องมือแพทย์บางส่วนที่เรา จะต้อง ใช้ในระยะยาวก็มี 2-3 ส่วนนี้ที่จะต้องใช้
ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเราก็มีการเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วแหละนะครับเรื่องของการที่จะเปิดให้บริการต่อพี่น้องประชาชนแต่ถ้าเกิดว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่มันดีก็จะทำให้การเข้าถึงการให้บริการเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็บริการได้กว้าง ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบจากอดีตและปัจจุบันนี้ล่ะครับการให้บริการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางเป็นไงบ้างครับ
ในด้านของสถานที่เนี่ยเนื่องจากตึกนี้เป็นตึกที่ เป็นตึกหลังล่าสุดของเรามีสถานที่ที่กว้างขวางทำให้เรามีห้องตรวจถึง6ห้อง
ครับ
รับบริการผู้ป่วยได้เวลาถึง300ถึง500คนนะครับ
ครับ
แล้วก็เรามีบุคลากรที่เป็นแพทย์มากขึ้นกว่าในสมัยก่อนเรามีแพทย์ที่สามารถจะทำให้การบริการตัวผู้ป่วยนอกเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วครับ
ครับ
ในแง่ความลึกของการรักษาแล้วก็มีแพทย์เฉพาะทางอยู่ติดถึง3สาขาเพื่อช่วยในการดูแลผู้ป่วยให้ในรายละเอียดของเฉพาะโรคได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ครับเสียงสะท้อนจากประชาชนนะครับที่เขามีความรู้สึกดีๆกับทางโรงพยาบาลเนี่ยเรื่องการให้บริการมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็
ครับ
การรักษาที่ครอบคลุมได้เฉพาะทางได้หลากหลายครับ
หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลนะครับมองไปถึงสวัสดิภาพต่างๆนะครับของประชาชนเรื่องของสุขภาพต่างๆของประชาชนเนี่ยณปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ สุขภาพของประชาชนเนี่ยก็เรียกว่าดีกว่าสมัยก่อนเยอะขึ้นดีขึ้นมาก
ครับ
อัตราการตายอัตราการป่วยจากโรคที่ป้องกันได้จากโรคที่รักษาได้เนี่ยลดลงไปมากแล้วนะครับ ก็ยังเหลือโรคที่จะต้องดูแลกันต่อไปหรือว่าโรคอุบัติใหม่ที่อย่างในช่วงนี้ที่เราต้องดูแลกันต่อนะครับ
ครับ โอ้โควิด -19 ครับ
ก็เป็นปัญหาใหม่ของพวกเราที่บุคลากรสาธารณสุขก็ต้องดูแลกันต่อนะครับ รวมถึงโรคที่ตามหลังจากโรคไม่ติดต่อบางอย่างที่จะมีความเจ็บป่วยหลังการเจ็บป่วย
ครับ
งงไหมอย่างเช่นพวกที่เป็นอาการทางด้านอัมพฤกษ์อัมพาตหลังโรคหลอดเลือดสมอง หลังอุบัติเหตุจราจรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดูแลต่อมากยิ่งขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับ
ครับและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมในการที่จะทำให้โรงพยาบาลสักแห่งหนึ่งนะครับมีการบริการที่ดีมีประสิทธิภาพต่างๆครับในเรื่องของการดูแลให้กับผู้ป่วยแล้วก็ญาติกับผู้ป่วยได้สิ่งสำคัญนะครับก็คือเรื่องของเงินทุนเงินปัจจัยด้วยเช่นกันนะครับแล้ววันนี้ความพร้อมที่เกิดขึ้นครับถือได้ว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางแห่งนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับของการทำงานมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องประชาชนในชุมชนครับจึงเกิดการเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับคุณหมอในฐานะของแพทย์นะครับผู้ดูแลผู้ป่วยนั้นก็มีวิธีการครับในการที่จะให้บริการที่ดีนะครับในเรื่องของการรักษา โรคภัยต่างๆครับรวมไปถึงคณะเจ้าหน้าที่นะครับทางโรงพยาบาลนั้นก็มีวิธีการในการให้บริการที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับทางพี่น้องประชาชนเองนะครับก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางโรงพยาบาลครับไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับกับความสำเร็จในวันนี้กับความสัมพันธ์ที่ดีครับที่ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางนั้นมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันกับบุคคลในชุมชนแห่งนี้นะครับส่วนหนึ่งครับก็คือมาจากภาคเอกชนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปพูดคุยนะครับกับทางด้านของภาคเอกชนที่มีส่วนสำคัญยิ่งครับในการเป็นกรรมการของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแห่งนี้ด้วยครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับโกแตงนะครับสวัสดีครับโกแตงครับโกแตงเป็นอะไรในมูลนิธิครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาฉวาง
แล้วโกแตงมีความรู้สึกยังไงครับที่สังคมเนี่ยระหว่างภาครัฐเองนะครับที่เป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางนะครับกับทางภาคเอกชนทางภาคประชาชนนะครับที่ต้องมีความรู้สึกมาเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ
คือ ความรู้สึกของประชาชนทั่วไปก็อยากเห็นว่ามีโรงพยาบาลที่มีความพร้อมในการให้บริการกับประชาชน ภาครัฐให้แต่โรงพยาบาลมาสร้าง
ครับ
แต่ไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะเปิดได้เลย กรรมการมูลนิธิจึงได้ประชุมกันร่วมกันว่า ทำอย่างไรให้โรงพยาบาลเปิดได้ ก็ได้มีการจัดการเดินรำแล้วก็ขอรับบริจาค ก็ได้เงินรับบริจาคมาร่วมกันสร้าง ซื้ออุปกรณ์ โรงพยาบาลถึงจะเปิดได้
ครับก็เป็นการเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่างบประมาณเนี่ยจากทางภาครัฐครับคุณผู้ชมจะต้องมีลำดับขั้นตอนต่างๆนะครับก็มีมาสร้างตึกแล้วคราวนี้เนี่ย
ครับ
ประชาชนชาวบ้านนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิเนี่ยเห็นว่าอยากมีความพร้อมก็จะมาเติมเต็มให้กันแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับพอเรามีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับหรือว่ามีการให้บริการต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนมีความสะดวกเพราะว่าพื้นที่โรงพยาบาลมีการขยาย
ครับ
ความสะดวกในการเข้ามาใช้บริการในการรักษาพยาบาล ก็ดีขึ้น
ครับ
ก็มีความประทับใจแล้วก็ จะสังเกตได้ว่าจะมีพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการจะ บริจาคเข้ามาเรื่อยๆทำให้โรงพยาบาลมีกำลังมีเงินที่จะนำไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์ได้เพิ่มเติมขึ้น
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันในสังคมไทยนะครับที่เราได้เห็นครับว่าทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางแห่งนี้นะครับได้มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันกับทางด้านของภาคประชาชนภาคเอกชนนะครับก็ทำให้การให้บริการต่อพี่น้องประชาชนนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับขอบคุณโกแตงเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จำได้ว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เราต้องอุทิศทั้งแรงกาย แรงใจ
ถ้าพวกเขาเจ็บป่วย พวกเราเป็นหมอ พวกเราต้องเข้าไปรักษา
ทุกคนดุจญาติมิตรที่พวกเราต้องเข้าไปดูแล
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราพร้อมจะให้บริการดูแลทุกๆคนดุจญาติมิตร โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
โรงพยาบาลของทุกๆคน
คุณผู้ชมครับความสุขที่เกิดขึ้นกับผมในวันนี้นะครับคือภาพความประทับใจที่ได้เห็นครับว่าทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางแห่งนี้นะครับได้รับความร่วมมือร่วมใจครับมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันในสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนครับในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าทางโรงพยาบาลนั้นจะมีหน้าที่ครับในการดูแลรักษาความเจ็บป่วยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่แห่งนี้ครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนเองครับในฐานะที่เป็นผู้เจ็บป่วยผู้ที่รับใช้บริการก็ไม่ละเลยครับต่อการที่จะมีการอุทิศนะครับส่วนเกินของชีวิตเนี่ยให้กลับคืนมาสู่ทางด้านของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาอำเภอฉวางแห่งนี้นะครับเราก็จึงเกิดขึ้นมาเป็นสังคมที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันครับวันนี้การรักษาพยาบาลนั้นก็เต็มที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้มาตรฐานตามวิชาชีพด้วยนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญครับต่อการที่ได้น้อมนำนะครับในพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชครับที่พระองค์นั้นได้พระราชทานพระราโชบายให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนั้นเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในยามเจ็บไข้ได้ป่วยและได้รับการรักษาตามมาตรฐานวิชาชีพด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านเป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณผู้ชมเองก็เช่นกันนะครับหากอยู่ในสังคมไหนครับพื้นที่ของท่านนะครับหากมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่เรานั้นจะแบ่งปันนะครับสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆครับเท่าไหร่ก็ได้ครับให้กับสังคมส่วนรวมนะครับเพื่อที่จะทำให้สังคมนั้นมีความเข้มแข็งขึ้นมาได้ก็ถือได้ว่านอกจากได้บุญแล้วก็ยังอิ่มอกอิ่มใจกับความสุขที่เราได้มอบให้กับสังคมด้วยนะครับวันนี้เวลาของรายการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะรักเพราะความผูกพัน ที่มีต่อกันของคนไทย ไม่อาจจะนิ่งดูได้